Playstation สี่ Pro จะไปต่อได้อีกยาวนานหากมีเกมนี้ เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าพันธมิตรที่แข็งแกร่งของ Playstation นั่นก็คือเหล่าพัฒนาทั่วโลกที่เลือกจะพัฒนาและพิจารณาตัวเกมที่สร้างไว้นั้น จะลงให้กับเครื่องเล่นเกมในฝั่งคอนโซลของ Sony ก่อนอยู่เสมอ หากเราไม่นับค่ายผู้สร้างเกมจาก Microsoft ในบางเกม และค่ายเกม Nintendo ที่แทบจะทุกเกมกับช่วงในเวลานี้ และในตอนนี้นั่นเองก็มีข่าวดีแบบเซอร์ไพรส์สุดๆก็ว่าได้นะครับ กับตัวเกมแนวแฟนตาซี จะบอกว่ามันเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Open World ไหม บวกกับระบบการต่อสู้แบบ Turn Based โจมตีสลับคำสั่งไปมา กับเกมที่มีชื่อว่า Honkai Star Rail โดยทางผมเองก็ได้ไปงานเปิดตัวมาเมื่อวานนี้กับประเทศไทยนะครับ ซึ่งทางผู้สร้างนั้นก็เลือกที่จะจัดขึ้นที่สถานีรถไฟหัวลำโพง เพื่อนๆก็อาจจะงงว่าทำไมต้องหัวลำโพง เพราะรูปแบบของตัวเกมในการที่จะเดินทางข้ามดาวเคราะห์ต่างๆ ก็จะต้องใช้รถไฟที่เรียกว่า Astral Express นั่นเองนะครับ
Stellaron thing in my body.
Are you trying to catch the stars?
บวกกับตัวเกมนี้ที่มีชื่อคำว่ารถไฟอยู่ด้วย ดังนั้นตัวสถานที่แห่งนี้จึงมองแล้วเป็นสถานที่ที่เหมาะสมกับการจัดงานในครั้งนี้มากที่สุด กับสถานีรถไฟหัวลำโพง ก็เรียกว่าแฟนๆเกมของค่ายมิโฮโยที่ตอนนี้ก็รู้จักกันในชื่อ HoYoverse มารวมตัวกันอย่างคับคั่ง ไม่แพ้กับงานเมื่อปีก่อนกับงาน Thailand Game Show ในบูธของเกม Genshin Impact เลยนะครับ แต่ด้วยสถานที่ในการจัดงานครั้งนี้ กับตัวสถานีรถไฟหัวลำโพง ก็มีตัวพื้นที่ที่รองรับค่อนข้างกว้างขวางมากเลย ทำให้การจัดการเข้าคิวแถวนั้น แม้ว่าจะยาวยังไงก็สามารถเอาอยู่กับสถานที่แห่งนี้ ซึ่งทางผมประเมินประเมินไว้ก็มีผู้ร่วมงานแล้วเกินหลักพันคนแน่นอน ดังนั้นมันก็พอจะบอกได้ว่าพี่น้องพ้องพี่ที่มาร่วมงานเปิดตัวเกม Honkai Star Rail เมื่อวานนี้ก็มาจากผู้ที่ได้เล่นเกมก่อนหน้านั้น อย่างเกม Genshin Impact แล้วแทบจะทั้งสิ้นก็ว่าได้ และตัวกิจกรรมในงานกับของแถมทั้งแบบออฟไลน์ หรือจะเป็นทางออนไลน์นั้น ทาง HoYoverse ก็ขนมาแจกกันอย่างจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ใบใหญ่ที่จะนำไปประดับตกแต่ง แปะฝาบ้านได้เลยทีเดียวนะครับ หรือจะเป็นโปสการ์ดแบบ art มันอย่างดีนะครับ หรือจะเป็นตัวโค้ดนำไปขูดกด redeem กับตัวเกมนี้ทางระบบออนไลน์กัน ก็มีแจกให้อย่างแบบจุใจ ด้วยตัวรูปแบบของการร่วมสนุกกิจกรรมในการตามล่าสแตมป์ตาประทับที่สุดง่าย ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ดีเกินคาดเลยก็ว่าได้ ในการเปิดตัวเกมนี้ที่ผ่านไปเมื่อวานนะครับ
เนี่ยคืออะไรโปสการ์ดเหมือนกันโปสการ์ด อ๋อเก็บ แต่อันนี้ผมไม่รู้ต้องทำยังไงสติกเกอร์ ของนี้ก็โปสเตอร์
ซึ่งเราจะแบบสลับสลับหนึ่งนะ
ดวงล้วนๆยิ่งกว่าสุ่มกาชา
ดวงล้วนๆอ่ะแต่ว่าดวงนี่แหละมันทำให้ทั่วถึง
อ๋อโอเคอ่ะ
อ่า
จับเลยครับ
จับเลยค่ะ
ครูครูสาวๆจับมาครับ แล้วขิงเพื่อนไปทีว่าได้เลขอะไร หัวเราะแบบนี้ดูทรงสามชัวร์
อะไรอ่ะ ยังไงอ่ะเขาได้เลขอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้ว่า
อยากรู้ด้วยอ่ะ
อีกคนหนึ่ง spoil แล้วบอกไม่ต้องจับแล้วนายเหลือเลขเดียว
อ๋อโอเค เฮ้ย และนี่นะคะคือทีมแรกที่จะได้รับสิทธิ์ในการตอบนะคะตามด้วยนะคะน้องหัวเทานะพี่ขิงขออนุญาตเรียกแบบนี้แล้วก็สาวๆนะคะเป็นอันดับสุดท้ายนะ
มาครับ
ไม่แน่เขาอาจจะเปิดไม่ถูกป้ายเออ
อ่า
ไม่ได้แช่ง <laughs> ไม่ได้แช่งแต่ว่าอาจจะอาจจะโอเคค่ะตอนนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันพร้อมแล้วค่ะทีมงานคะขอคำถามที่สองขึ้นบนหน้าจอได้เลยค่ะ มาเลยจ้าลูกที่สองอ่ะ
มาครับ
อยากเปิดแผ่นป้ายหมายเลขอะไรคะ
เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
อันนี้กล่าวว่า เปิด
Play safe play safe
เปิดมาเห็นหน้าเลยอ่ะ
ไม่แน่มันอาจจะเป็นรูปเอียงซ้ายเอียงขวา ทีมงานอาจจะทำไว้แบบนั้น
เดี๋ยว ขนาดโบนยังอยู่สี่เลยอ่ะงั้นขอเปิดช่องที่ห้ามาครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เวลยาครับ เวล
ไม่มีแล้วป่ะไม่มีคนอื่นแล้วป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเสื้อนะ
มันชัด
เฮ้ยข้างล่างเขาแบบดูดู
มันเห็นตั้งแต่แบบสายอย่างนี้แล้วป่ะ
ข้างล่าง
ติ่งเวลครับ
เออ ติ เวลถ้าผิดไปนี่เป็นไงเนี่ย มั่นใจไหมมั่นใจ ไม่ผิด
เดี๋ยวอย่างแน่นอน
ปรึกษากันก่อนไหม ผม
เออ
ผม
เซียน
ผมเซียน
มั่นใจ
ผมเซียนเวลอยากตอนนี้เปิดได้ยังครับ
เพื่อนผมได้สองตัว
นี่
มีชูมือขิงด้วยเวลอยาก อี หนึ่งด้วย
ผมได้แต่ไปรูปอีอีหนึ่งอะ
เอาไว้รุ่น อี หนึ่งอ่ะงั้น
ความเกลือไม่เข้าใครออกใคร
ทุกคนคิดว่าไงถูกไหมครับ เอางั้นเลยเหรอ และคำตอบรูปนี้รูปที่สองตัวละครนี้คือ
เฉลยเลยค่ะ
คือเวลอยากถูกต้อง เอาว่า เอาว่า เปิดตรงกลางเห็นชายเสื้อรู้เลย
เธอฉัน
กลางเห็นชาย
เขามากเลยอ่ะ
ใจเย็น
อ๋อโทษค่ะ เพลินเพลินไปนิดนึง
เออ มีเสียงกระจกด้วย อ่ะ
โอเค
โอเคอ่ะรับรางวัลที่หนึ่งไปเลยครับ
นี่ อ่ะเราตรงกลางเราตรงกลาง
อ๋อแต่ว่าบอกเป็น
โอ้ย โชว์เพื่อนหน่อยโชว์เพื่อน
เป็น
สวยวะ
เป็นแฟนคลับ
สวยมาก
เวลหยางแต่ว่าอะคริลิกอ่ะไม่ได้รูปเวลหยางนะ
โอเคค่ะ
ได้ตัวอื่น
กล้องกลางค่ะทุกคนค่ะพี่หัวทองค่ะปกไม้ปกมือค่ะ
We'll show them. We'll ace this
และคราวนี้เราก็มาพูดเกี่ยวกับตัวเกม Honkai Star Rail กันหน่อยนะครับ ที่ก็ได้มีการประกาศชัดเจนแล้ว ว่าจะมีให้เล่นบนเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Playstation เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียว เหมือนกับเกม Genshin Impact อีกไหมก็ต้องรอดูกันกับในฝั่งคอนโซล ซึ่งตัวเกม Honkai Star Rail นั้นจะเป็นตัวเสริมแกร่งให้กับแพลตฟอร์ม Playstation ได้อีกเกมก็ไม่ผิดเลยนะครับ เพราะเกมรุ่นพี่อย่างเกม Genshin Impact สำหรับคนที่มีเครื่อง เพลย์ สี่ ถึงแม้จะมีตัว performance ในการเล่นนั้นอยู่ที่ frame rate แค่ สามสิบ เฟรม มันก็ยังพอมีผู้เล่นอยู่พอสมควร หรือจะเป็นเกมเมอร์ที่ซื้อเครื่อง Playstation ห้า เพื่อเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเป็นหลักกับการที่จะได้ตัวภาพระดับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ก็มีไม่น้อยเช่นกัน และถ้าหากตัวเกมตัวต่อไปอย่าง Honkai Star Rail ที่มันมีรูปแบบการเล่นเกมแบบ อาร์ พี จี Turn Based ที่เกมเมอร์ในสังคม Playstation จะบอกว่ากลุ่มหลักนั้นก็คือกลุ่มผู้เล่นในวัยยุค แปดสิบ หรือ เก้าสิบ กับตัวจำนวนที่มีมากอยู่พอควร ก็คงจะถูกอกถูกใจกับตัวรูปแบบการเล่นที่ใส่คำสั่งแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้หวนนึกถึงตัวเกม Final Fantasy หรือจะเป็นซีรีส์ของ Dragon Quest ได้ดีเลยทีเดียว แถมตัวเกมนี้ก็เป็นเกมที่ให้เล่นกันแบบฟรีๆ เข้าไปอีก มันก็จะยิ่งดึงดูดให้ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Playstation น่าสนใจได้อีกมากโขเช่นกัน และถ้าหากทาง Playstation สามารถที่จะคว้าดีลในการที่จะให้ทางทีมพัฒนา มิโฮโย ปรับปรุงแก้ไขตัวเกมนี้ เล่นได้ดีบนเครื่องเล่นเกมรุ่นเก่า อย่าง Playstation สี่ Pro ให้ได้ดีมากขึ้นกว่าตัวเกม Genshin Impact ด้วย กับการตัดรายละเอียดบางส่วนออกไปบ้าง เพื่อให้การเล่นเกมนี้บนตัวเครื่อง เพลย์ สี่ มีความราบรื่นที่มากขึ้น มันก็คงไม่ต้องบอกเลยนะครับ ว่าแฟนๆเกมเมอร์ทั่วโลก ที่มีเครื่องเล่นเกม เพลย์ สี่ ครอบครองอยู่ ก็จะมีตัวเกม อาร์ พี จี Turn Based ที่มีการพัฒนาและเติมแต่งเนื้อเรื่องอีกยาวๆ ไปอีกหลายปี จนเครื่อง เพลย์ สี่ ของเพื่อนๆ อาจจะพังก่อนที่ตัวเกมนี้จะหยุดพัฒนาก่อนซะอีก ก็ว่าได้นะครับ หรืออดใจไม่ไหว จนต้องออกไปซื้อเครื่อง เพลย์ ห้า นำมาเล่นตัวเกมนี้ เพื่อที่จะได้มีตัวประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น กับเกม Honkai Star Rail และถ้าหากความคิดหรือตัวมุมมองที่ผมมองไว้แบบนี้ มันออกมาแบบนี้จริงๆ ก็จะทำให้เครื่องเกม Playstation สี่ ที่เพื่อนๆมีอยู่ มันก็จะมีคุณค่าเพิ่มขึ้นมาอีกมากโขเลยทีเดียว แถมยังคุยกับพี่น้องในวงการวิดีโอเกม ได้อย่างทันโลกอีกด้วยเหมือนกัน ถ้าหากได้เล่นตัวเกม Honkai Star Rail และนี่ก็คงจะเป็นไม้ตายของ Playstation อีกตัวไหม ถ้าหากเกม Honkai Star Rail ได้กำหนดวันที่เล่นได้ บนตัวเครื่อง Playstation อย่าง Playstation ห้า แถมพร้อมพ่วงกับ เพลย์ สี่ มันก็จะเป็นกุญแจที่จะล็อกตัวเครื่อง เพลย์ สี่ ให้ไม่ลืมหายออกไปในเวลาอีกปี สอง ปีที่จะถึงนี้ได้อีกเช่นกัน ส่วนความสำเร็จของตัวเกมนี้มันก็มาตั้งแต่วันแรกแล้วก็ไม่ผิดนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะบอกว่าผมนั้นคุยโม้เกินจริงหรือเปล่า กับตัวเกมนี้ไม่ต้องโม้นะครับ เพราะว่าตัวเกม Honkai Star Rail มันได้ประสบความสำเร็จแล้วตั้งแต่วันเปิดตัวในวันแรกก็ไม่ผิดนะครับ กับตัวยอดดาวน์โหลดถึง ยี่สิบ ล้านครั้งทั่วโลก
Honkai Star Rail เกม อาร์ พี จี ฟอร์มยักษ์จาก Hoyoverse กับการผจญภัยที่จะไขความลับของเทพ ที่จะทำให้คุณเป็นผู้บุกเบิก ที่ครอบครองพลังปริศนา Stellaron ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ผมโหลดแล้วคุณล่ะ โหลดหรือยัง
ทั้งตัวสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในวันเปิดตัวนะครับ คราวนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วล่ะครับ ว่าจะมองว่าตัวเกม Honkai Star Rail จะโดนใจไหม และจะยิ่งรัก Playstation มากขึ้นไปอีกด้วยหรือเปล่า หากมันสามารถเล่นได้ทั้งบนเครื่องเล่นเกมรุ่นเก่า อย่าง เพลย์ สี่ ด้วยเข้าไปอีก เพื่อนๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ส่วนในครั้งนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Time to get up.